ทีนี้ไปดูในเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับ สมุนไพรนางแซง สมุนไพรไทยสู่ Soft Power ไทยแลนด์กับผู้สืบทอดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านด้านสมุนไพรมากว่า 40 ปี ต่อยอดสร้างรายได้และแบ่งปันความสวยด้วยสมุนไพรไทยนะครับ เรื่องนี้ติดตามได้จากวิดีโอชุดนี้ครับ
ผมโชคดีครับที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย มีสมุนไพรที่มีคุณภาพ สามารถเป็น Soft Power ของประเทศไทยได้ครับ ผมได้ศึกษามาเป็นเวลา 40 ปีครับ เพื่อให้เป็นการใช้ที่ถูกต้องถูกวิธีและได้คุณภาพดีที่สุดครับ นางแซงเนี่ยผมเห็นว่ามีคุณประโยชน์มากมายเลยครับ ตั้งแต่ช่วยชีวิตคนเรื่อง โดนพิษงูโดนแมลงสัตว์กัดต่อยที่มีพิษทั้งหลายเนี่ยนางแซงสามารถไปถอนพิษให้ได้ ไปทำลายพิษของอสรพิษเหล่านั้น และที่สำคัญอย่างยิ่งสามารถมารักษาแผลสดก็ได้ครับ แผลเปื่อยจากเบาหวาน แผลจากกดทับ นะรวมถึงคนที่ติดยาเสพติดก็สามารถไปล้างพิษจากยาเสพติดได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนโบราณเขาก็มาใช้เกี่ยวกับการอักเสบในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะปวดฟัน ครับ หรือกระทั่งไปเป็นยาคุมกำเนิด ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของนางแซง
ข้าพเจ้าและทีมงานทั้งหมดทั้งหลาย จึงใคร่ขออนุญาตเจ้าแม่ธรณี เทวดา เทพารักษ์ทั้งหลายที่ดูแลรักษาตรงนี้ ขออนุญาตทำการขุดสมุนไพรนางแสง
ระบบนิเวศที่เขาธรรมชาติสร้างไว้ให้มันมีความสมดุลอยู่ในตัว สัก 2-3 ปีขึ้นไปเขาก็จะเริ่มออกเม็ดทิ้งไว้หนึ่งต้นเนี่ยมันมีเม็ดอย่างน้อยมากกว่า 10 เม็ด แล้วเขาก็จะขึ้นในละแวกนั้นเต็มไปหมด จุดที่เราขุดมาใช้อายุตั้งแต่10 ปีขึ้นไป วิธีขุดนะครับ เราจะขุดซีกเดียว เป็นหลุมบริเวณนี้ เพื่อดูรากว่าสุดรากแค่ไหน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเสียมเนี่ยแซะอีกซีกหนึ่งเราถึงจะได้ต้นมันสวยๆออกมารากสวยๆออกมาไปเรื่อยๆก่อน ผมเป็นกำลังใจให้เอา <laughs> ขุดไปจนสุดปลายรากแล้วครับ แล้วก็จะค่อยๆดึงขึ้นมาได้เลยครับช่วยกันดึงครับ ดึงเลยครับ นี่แหละครับ คนโบราณเอาส่วนนี้ครับไปฝนหิน ครับ ผสมน้ำสาวข้าว ทาเรื่องฝ้า เห็นไหมฮะข้างในจะเป็นเนื้อแป้งขาวๆนี่ครับ นี่แหละครับที่เป็น ตัวยา ขัดจากรากที่เราเห็นมีเปลือกดำๆมีดินอะไรพวกนี้แล้วก็เอากรรไกรมาตัด รากแขนงนี้ออก แล้วเราก็จะใช้มีด ครับ ขูด ใช้ ส่วนรากของเขาที่มีความสะอาด จะต้องควบคุมว่าโดนน้ำไม่ได้ โดนความชื้นก็ไม่ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเข้าสู่กระบวนการอบแห้ง ย่อยเป็นผงทั้งหมด แล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากับน้ำมันมะพร้าวและไขมันจากสกัดจากเม็ดปาล์มครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีแถบภาคอีสานตอนบนเท่านั้นที่เราสำรวจและมีตัวยามากที่สุด ประโยชน์ในการใช้เนี่ยดีที่สุด การนำเป็น Soft Power ของประเทศไทยผมมองเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเลย เพราะต่างประเทศไม่มี
ด้วยภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ตัวนางแซงเนี่ยนะครับมาฝนนะครับแล้วก็ทาภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับเขาก็จะใช้พวกรากเอามาฝนผสมกับ น้ำเหล้าก็ได้นะครับ หรือน้ำมะนาวก็ได้ แล้วก็เอามาทาตรงบาดแผลที่มีพิษงูกัด หรือว่าพิษแมลงสัตว์ที่มันเป็นพิษนะครับ
ที่สนใจนะคะฝ้ากระแล้วก็ได้ยินว่าเป็นริดสีดวง พวกงูกัดอย่างเงี้ยก็เลยสนใจสมุนไพรนางแซง พอรู้เนาะว่ามันรักษาฝ้ากระได้ ก็เลยไป search ใน Google ต่อ เห็นใน YouTube มีภาพ before after แต่ก่อนหน้าเขาดำมากเลย พอหลังใช้หน้าเขาสวยอะไรเงี้ยก็เลยสนใจ
มีเพื่อนมาแนะนำเนาะแล้วก็เขาแนะนำให้เรารู้จัก แล้วเรามาใช้แล้วเราเห็นผล สมุนไพรนางแซงมันจะซึมซับเข้าไปในร่างกายของเราเลย พอเรามาใช้ตัวนี้แล้วหน้าตาเราก็เริ่มมีอะไรที่มันกระชับเข้าอ่ะ ประหยัด ประโยชน์ ทุกอย่างได้หมดเลย
ก่อนที่จะมารักษาเนี่ยก็คือไปทำนาค่ะ แล้วทีนี้ ตอหญ้านะคะทิ่มตรงเท้าค่ะ เขาบอกว่าแผลมันไม่ดีแล้วนะ มันเป็นหนองอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมาใช้ตัวนี้ จากน้ำเหลืองจากอะไรที่แฉะๆมันจะค่อยๆแห้ง แล้วก็ แผลเนี่ยก็จะกระชับเข้ากระชับเข้าจะกระชับเข้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
นางแซงเนี่ยผมเห็นว่ามีคุณประโยชน์มากมายเลยครับ คนโบราณเขาก็มาใช้เกี่ยวกับการอักเสบในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะปวดฟันกระทั่งไปเป็นยาคุมกำเนิด โดนพิษงูโดนสัตว์กัดต่อยที่มีพิษทั้งหลายเนี่ยนางแซงสามารถไปถอนพิษให้ได้ สามารถมารักษาแผลสดก็ได้ครับ แผลเปื่อยจากเบาหวาน แผลจากกดทับ คนที่ติดยาเสพติด ก็สามารถไปล้างพิษจากยาเสพติดได้ ก็มีหลายสถาบันครับที่มีการ เขียนไว้ว่า นางแซงสามารถมีสรรพคุณอะไรได้บ้าง ลองไปดูใน Google จะเห็นว่ามากมายเลยครับ